ชาวบ้านจาก สิบห้า ตำบล สองร้อยแปด หมู่บ้านในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมสืบสานประเพณีบุญคูณลานน้อมรำลึกพระคุณของพระแม่โพธิ์ศพหรือบุญคุณข้าวและนำของดีแต่ละตำบลมาแสดงและจัดจำหน่ายค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าว่าที่การอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ลั่นฆ้องชัยเปิดประเพณีบุญคูณลานและมหกรรมของดีอำเภอยางตลาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอำเภอยางตลาดนะคะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดขึ้นเพื่อรักษาสืบทอดประเพณีความเชื่อของเกษตรกรและน้อมรำลึกพระคุณของพระแม่โพธิ์ศพหรือบุญคุณข้าวที่มีต่อมนุษย์ค่ะโดยนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบเงินสนับสนุนการจัดงานค่ะ สองแสน บาทจากนั้นก็มีการฟ้อนรำบูชาพระแม่โพธิ์ศพของประชาชนนะคะ สิบเจ็ด ขบวนร่วมกว่า ห้าร้อย คนเลยค่ะ
นายเอกรัฐมิสานายอำเภอยางตลาดค่ะก็ได้บอกว่าประเพณีบุญคูณลานเป็นประเพณีของชาวไทยอีสานค่ะที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานเป็นการทำบุญขวัญข้าวนะคะโดยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะโดยมีพี่น้องประชาชนจากสิบห้าตำบลสองร้อยแปดหมู่บ้านต่างก็นำข้าวเปลือกมาร่วมทำบุญค่ะ
อืม ค่ะ
นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็ได้บอกว่าประเพณีบุญคูลานเป็นประเพณีอันดีงามควรสืบสานต่อยอดให้คงไว้นะคะก็ได้อัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะงานการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมนั้นคืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของความเจริญด้านอื่นๆทั้งหมด
อืม
และเป็นปัจจัยที่ช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทยไว้ได้สืบไปและขอชื่นชม ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดงานร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เป็นเมืองรวยวัฒนธรรมนะคะโดยภายในงานค่ะก็มีการแสดงและก็จำหน่ายสินค้าประเภทต่างๆสินค้าโอท็อปผลผลิตทางการเกษตรสินค้าวิสาหกิจชุมชนมีการประกวดซุ้มท้องถิ่นประกวด ขบวนแห่นะคะประกวดผลผลิตทางการเกษตรการแสดงกิจกรรมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการประกวด To be Number One ด้วยค่ะ